สิ่งที่ผมทำมันคงจะแย่มาก ป๊อกแจงดราม่าสุดท้อ ลั่นผมทำอะไรผิด อยากจะหายไปไกลๆ
ลั่นอยากเลิกแล้วเจอดราม่ารุนแรงขนาดนี้ สิ่งที่ผมทำหรือสิ่งที่ผมเป็นมันคงแย่มากสำหรับชีวิตพวกคุณ ป๊อกแจงดราม่าสุดท้อ ผมทำอะไรผิดอยากหายไปไกลๆ เรียกได้ว่าเจอดราม่าวิจารณ์แรงกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของป๊อกภัสสรกร จิราธิวัฒน์สามีของนางเอกคนดังอย่างมากกี้ราศีกับซิงเกิลใหม่ FuckingLikeYou featuring กับ MAIYARAP หลังมีบางคนนำเพลงไปเปรียบเทียบกับเพลงดังอย่าง Hot Girl Number ของ Black Bear ว่ามีความละม้ายคล้ายจึงเกิดประเด็นร้อนทำเอาหนุ่มป๊อกถึงกับแคปคอมเมนต์ที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงวิพากษ์วิจารณ์เจ้าตัวอาทิ วงการเพลงไทยเอาแค่ไม่ยกเขามาทั้งรุ่นพอครับ คนไม่มีความสามารถไม่เอาไหน ใครๆก็รู้แค่เกิดมาโชคดีพ่อรวย นอกนั้นจุดๆๆมีอะไรดีจุดๆๆไม่คิดจะเลิกเนาะก็ถนัดก๊อปมาตั้งนานแล้ว โดยที่หนุ่มป๊อกเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความตอบกับคอมเมนต์ผ่าน ไอ จี Story ด้วยความน้อยอกน้อยใจด้วยว่าบางทีก็อยากจะเลิกทำเพลงนะคะพูดจริงๆผมทำอะไรผิดเอาจริงๆผมมันเป็นคนที่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับเอาจริงนะมาเจอแบบนี้อยากจะหายไปเลยพวกคุณคงมีความสุขกันมากกว่านี้ จากนั้นเนี่ยหนุ่มป๊อกเนี่ยก็ยังได้โพสต์ชี้แจงผ่านข้อความลง ไอ จี Story อีกด้วยความน้อยใจว่าผมทำเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบหก ทำเพลงบนดินมาก็ประมาณ สิบ ปี ผมทำตามความฝันและความชอบของตัวเองล้วนๆ ค่ายก็ไม่มี ทางบ้านก็ไม่ได้สนับสนุน ทำเพราะความสุขจริงๆ ทำเพลงมาก็เยอะมาก ดังบ้างไม่ดังบ้าง จนวันนี้มันกลายเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูผม ครอบครัวของผม และทีมงานของผม แต่มาเจอคอมเมนต์แต่ละอย่างแบบนี้ ผมบอกเลยว่าผมท้อ จนอยากจะหายไปไกลๆ สิ่งที่ผมทำหรือสิ่งที่ผมเป็นมันคงจะแย่มากสำหรับชีวิตพวกคุณ
หลังจากที่หนุ่มป๊อกเนี่ยได้ปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ออกมาทำเอาหลายคนเนี่ยต่างก็ชื่นชอบ และเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับให้กำลังใจ แถมอีกชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ติติงและวิพากษ์วิจารณ์กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มป๊อกนั่นเองค่ะทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาจนได้ ล่าสุดทางนั้นหนุ่มป๊อกเนี่ยก็ได้แคปคอมเมนต์นั้นคอมเมนต์ที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงเอาไปลง ไอ จี Story นั่นเองค่ะก็เลยทำให้หนุ่มป๊อกเนี่ยถึงกับสุดท้อกันเลยทีเดียวค่ะทำให้หนุ่มป๊อกเนี่ยท้อและน้อยใจมากๆเลยทีเดียวค่ะงานนี้ทำให้หลายคนเนี่ยก็แอบเป็นห่วงแถมแฟนคลับเนี่ยก็ยังได้เข้าไปให้กำลังใจกับหนุ่มป๊อกเป็นจำนวนมากอีกด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มป๊อกด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ